น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น 10 กิโลกรัมยืนยันว่าผลตรวจเมื่อปลายปีที่ผ่านมาพลอย เฌอมาลย์สุขภาพดีขึ้นและไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วค่ะเมื่อวันนี้นะคะจึงไปที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติที่ตัวเองเคยได้มารับการรักษามะเร็งเต้านมระยะที่ 2 เพื่อเยี่ยมทั้งผู้ป่วยแล้วก็พี่ๆพยาบาลนะคะแล้วก็ยังได้จับมือกับภาคเอกชนมอบเงินอีกจำนวนหนึ่งแก่สถาบันมะเร็งแห่งชาติเพื่อใช้เป็นทุนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งและสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ค่ะ
ภายใต้การดูแล
โดยพลอยบอกนะคะว่าแม้จะไม่เจอเชื้อแล้วแต่ก็ยังต้องกินยาลดฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงไปอีก 1-2 ปีค่ะ
ก็มีบ้างแต่ตอนนี้ก็ลดยาลงแล้วแล้วก็ ผลกระทบไม่มีอะไรแล้วค่ะตอนนี้เหมือนทุกอย่าง มันปรับ balance หมดแล้วแล้วพลอยก็ เหมือนต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็ปรับการไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนอนก่อนเที่ยงคืนแล้วก็ Social Media น้อยลงตื่นมาตอนเช้าทุกวันทุกคนอาจจะเห็นว่าพลอยโพสต์แบบรูปพระอาทิตย์ขึ้นตลอดพลอยจะมาดูพระอาทิตย์ตอนเช้าแล้วพลอยก็เปลี่ยนกิจกรรมแบบว่า meditate แล้วอ่านหนังสือ ก่อนที่จะจับมือถือใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปออกกำลังกายเยอะมากตอนนี้ก็เปลี่ยน พลอยคิดว่าพลอยต้องมีความสุขอย่างที่บอกมะเร็งเขากลัวความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยังต้องใส่ใจต้องดูแลอยู่ต้องเฝ้าระวังอยู่ก็คือไม่ประมาทแล้วตรวจสุขภาพตลอดจะไปไงก็ตรวจ
ส่วนด้านงานแสดงหลายคนคิดถึงนะคะห่างหายหน้าจอไปพักใหญ่เผยว่าตอนนี้มีรับเล่นไว้ 2 เรื่องค่ะโดยจะมีบทคุณแม่นะคะในซีรีส์วายซึ่งจากนี้ก็ยังจะเลือกรับบทที่ท้าทายแต่ว่าขอเลือกงานที่ไม่หักโหมจนกระทบต่อสุขภาพค่ะ